ขอแสดงความยินดีกับเด็กหญิงทิติการ ไอสวรรค์ชัชวาลอินฟลูเอนเซอร์ดีเด่น
มื้อนี้อีหลามารับรางวัลตื่นเต้นบักคักเลยจ้าอีหลา สวัสดีจ้า มื้อนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่ง อีหลาได้รับเชิญเข้ารับรางวัลสยามอินเตอร์เนชั่นแนลอวอร์ด สองพันยี่สิบสี่ จ้า รางวัลยิ่งใหญ่ระดับสากลที่มีหลายประเทศทั่วโลกเข้าร่วมบ่ว่าสิเป็นดาราศิลปิน นักร้องคนบันเทิงได้เข้าร่วมในครั้งนี้ มาฮอดแม่หลิวก็พาอีหลาไปลงทะเบียนรับเกียรติบัตรไปก่อนจ้ะ ช่วงเวลาที่รองานเริ่มพี่เอ๋ยก็ดูแลอีหลาเป็นอย่างดีจ้า ในงานอีหลาก็มี เอฟ ซี มาจากประเทศพม่า มาขอถ่ายรูปนำอีหลาจ้ะบอกว่าดีใจแฮงๆที่ได้พ้ออีหลาระหว่างที่รอผู้คนที่กำลังทยอยมา อีหลาก็ไปถ่ายภาพเก็บไว้จ้ะเบิ่งแต่จ้างานนี้ถึงสิผู้น้อยกว่าหมู่แต่อีหลาก็สู้เต็มที่เลยจ้ะเลิกเวลาการเดินพรมแดงเลิกขึ้นอีหลาน้อยเพียงแอวมูและได้ร่วมเดินพรมแดงเป็นคนที่สามจากสองร้อยกว่าคนจ้ะเคยอย่างกับคู่แท้มื้อนี้เป็นเกียรติแฮงแต่สิเขินจักหน่อยเด้อจ้ะช่วงนี้การเดินพรมแดงก็สิเดินทีละคน ให้ช่างภาพได้เก็บภาพจ้ะจากนั้นก็เดินเข้าสู่ห้องเพื่อเขารับโล่รางวัลย่างเข้าไปอย่างงดงามจ้ะในงานจะยิ่งใหญ่อลังการแฮงจ้ะระหว่างที่รอคนเข้ามาในงานอีหลาก็ action ถ่ายจักหน่อยจ้ะอีหลามาเจอพี่มินตาอีหลาขอถ่ายรูปกับพี่มินตาจ้ามาพ้อเอ่ยมินตาดาวติ๊กต็อกเป็นตาฮักบักคักด้วยจ้ะอีหลามี เอฟ ซี ที่จำอีหลาได้เขามาทักทายอีหลาขอพูดหลายๆแล้วจ้าพิธีเปิดงานได้เริ่มขึ้นแล้ว
รางวัลสยาม International Award สองพันยี่สิบสี่ ในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
ก็มีการถ่ายภาพจากท่านผู้ใหญ่ที่จัดงานจ้ะจากนั้นก็มีการแสดงตื่นตาตื่นใจหลากหลายชุดการแสดงงดงามและยิ่งใหญ่แฮงจ้ะและเวลาที่เตือนเด่นก็มาฮอดแล้ว
ขอแสดงความยินดีกับเด็กหญิงทิติการ ไอสวรรค์ชัชวาลอินฟลูเอนเซอร์ดีเด่น
ป้าอีหลาดีใจและตื่นเต้นบักคักเลยจ้า ดีใจที่สุดในชีวิตเลยจ้าอีหลาปลื้มปิติตื่นเต้น ดีใจบักคักเลยจ้ารางวัลยิ่งใหญ่เป็นเกียรติแฮงๆจ้ะในมื้อนี้อีหลาขอมอบรางวัลนี้ให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านบ่มีพ่อแม่ เอฟ ซี กับบ่มีอีหลาสมัยในมื้อนี้ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงทิติการในสวนชัชวานค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องสมายค่ะหนูอายุห้าขวบค่ะอีหลาขอบคุณรางวัลสยามอินเตอร์เนชั่นแนลอวอร์ดจากท่านผู้ใหญ่ใจดีจ้าอีหลาตื่นเต้นและดีใจบักคักเลยจ้า ฝากติดตามอีหลาในเด้อจ้า ขอบคุณจ้ากราบขอบพระคุณที่คอย support อีหลามา ให้กำลังใจอีหลาน้อย มาตลอดสามปีจ้าอีหลาสิพัฒนาตนเอง และปฏิบัติตัวเป็นคนดีของสังคม และประเทศชาติต่อไปจ้ารับรางวัลแล้วอีหลาก็มาถ่ายรูปกับแม่หลิว ส่วนพ่อบอยให้กำลังใจอยู่ที่บ้านจ้า อิหล่าขอบคุณแม่เลียวที่ดูแลอีหลาเป็นอย่างดี และอีกท่านที่สำคัญขาดบ่ได้ขอขอบพระคุณแม่พร แม่ปอมพ่อต้นพี่แต่คุณผู้อยู่เบื้องหลังดูแลอีหลาในการเดินทางมารับรางวัลครั้งนี้ และเดินทางไปส่งอีหลากลับอย่างปลอดภัยมื้อนี้อีหลาน้อยกราบขอบคุณทุกท่านหลายๆเด้อจ้า อีหลาขอบคุณจ้า